ช่วยเจนเจ้า
卡罗得得杜邦错，玉邦杜多杜邦错，多可可快杜邦错嘛，阿七恰恰悠悠杜邦错。
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม o go play นะครับวันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูการซ้อมแผนอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของโรงพยาบาลนะครับในการซ้อมแผนอุบัติเหตุเนี่ยจะมีคนที่ประสบอุบัติเหตุอยู่ทั้งสิ้น สิบ คนนะครับมีทั้งคนตายคนเจ็บคนป่วยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูการแต่งหน้าเบื้องหลังก่อนเสร็จแล้วเราเดี๋ยวไปลุยการแสดงจริงๆว่าเวลาซ้อมแผนเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ
เบตาดีนกะได้กะ เบตาดีนกะ
นี่พี่อ้อยแสดงเป็นตัวอะไรครับ
อะไรนะคะ ตัวไม่ใช่ตัวนะคะ
ตัวละครค่ะ
ตัวหนึ่ง
ตัวละครนะฮะ เป็นผู้ประสบอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุด
ไม่
จะเป็นหญิงตั้งครรภ์ก็เกรงใจหมดลูก
นี่ฮะ
ตัวจะตัง เขียวอ่ะ
ทีม
เยอะเลยกู
ทีมแต่งสีคุณภาพครับ
หมดเลย แก้มาได้เลย
ปวดไหมครับพี่นัน
ปวดมากเลย
นะเปิดข่าว
รู้สึกคนนี้เป็นหนักนะพี่คิม
เป็นหนักมากค่ะ
ทำไม
แขนนี่เหรอ
ฮะ
แขนมานี่เลยเหรอ
อันนี้เป็นอะไรมาครับวันนี้
ปวดคอครับท้ายทอย
ปวดคอท้ายทอยไหนขอดูท้ายทอยหน่อย
คอหัก
โอ้โหเลือดกระจายเลยครับอ๋ออันนี้อันนี้เป็นอะไรมาครับผมเนี่ย ดูรู้สึกว่าขาแบบถลกปอกเปลือกมากเลย
ขาหักปวดมาก
ขาหักปวดมาก
แทบจะไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้สึกตัว แล้วที่ยิ้มอยู่นี่คืออะไร
นี่คือคือคือตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนจริง
เจ็บแค่ไหนแต่ใจสบายดีนะ
แต่คนนี้แบบ
อันนี้ได้ไปแล้วครับมันนี่ไปแล้ว
ฮะไปแล้ว โอ้โห ช่างแต่งหน้าคุณภาพจริงครับขาขาขานี่เป็นอะไรครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้ทั้ง
ไฟไหม้ทั้งขาเลย โอ้น่ากลัวมากไหนขอดูแขนหน่อยครับขอดูแขนหน่อย
ปวดไหมครับแสบไหมครับ
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บหมอไฟไหม้ครับ
อ๋อโอเค
แต่ทนได้ครับ
ทนได้ทนได้ เอ้วันนี้เป็นอะไรนะ
หญิงตั้งครรภ์ค่ะ
เป็นหญิงตั้งครรภ์ด้วย หุ่นได้นะเนี่ยหุ่นได้ หญิงตั้งครรภ์เจ็บตรงไหนบ้างอ่ะเจ็บแขน เจ็บเข่าโอเค อันนี้เป็นอะไรนะ
วัยรุ่นค่ะ
เป็นวัยรุ่น
มีแผลถลอกที่ข้อมือซ้าย
ปวดปวดแขนสองข้างใช่ไหม
เป็นฟกช้ำค่ะ
ฟกช้ำหน้าผากแตกนิดหน่อย อันนี้เป็นคนอะไรครับ
เป็นคนขับครับ
คนครับ อาการอาการเป็นไงบ้าง
อาการ แปดสิบปีนี่อายุหนักไปก่อน
อายุแปดสิบปี เอาซะแก่เลย
หน้าตามือเลยนะ
เออตอนมันบอกว่าเนี่ย
อ๋อแต่ว่าตรงนี้
ขาผิดลูกครับขาบวมผิดลูก
ขาบวมผิดลูกข้างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปอย่างจุดเกิดเหตุแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก่อนไปก็เติมพลังกันหน่อย พี่รอดกินอะไรพี่รอด
น้ำแดงครับ
สเปซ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 อ่า มีน้ำแดงน้ำแดงเฮ้ยคนที่เจ็บสุดคนนั้นกินอะไรน้ำแดงเหรอ
น้ำแดงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะถวายไปให้นะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะมาจัดว่าแต่ละคน ก็ได้นะ เดี๋ยวจะมาจัดว่าให้ให้เกิดอุบัติเหตุตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็รอรถมาแล้วก็เดี๋ยวให้รถชนบริเวณนี้นะครับเอาหน้ารถเข้าตรงนี้ เพื่อที่จะให้ ฉากสมจริงนะฮะ โอ้ย อันยังนะก่อนที่จอนนี่มาจริงกะ
พี่อ้อยเข้าไปปืนรถหน่อยกัน
พี่อ้อยเข้าไปปืนรถหน่อย เออดี
พูดเลยเหี่ยปลาโคเหี่ย
เออเหี่ยเลยก่อนครับ
เจ็บเจ็บ เจ็บ
เรียกหาผัว เรียกหาผัว
ผัวอยู่ไหน ผัวอยู่ไหน
เจ็บ ช่วยด้วยมีใครเห็นช่วยด้วย
ช่วยจีนเจ้า
หุยแฮมหุยแฮม
เอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องเออปวดท้อง ปวดท้อง
มีเหตุอุบัติเหตุรถกระบะครับรถมาชนบริเวณใกล้ฐานทหารห้วยอื้นนะครับมีคนบาดเจ็บประมาณสิบรายครับผม นางแมวมายืนตรงนี้ก่อน
ประกาศขณะนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงได้มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วขอให้ผู้บาดเจ็บทุกท่าน ใครที่ได้ยินเสียงนี้และสามารถเดินออกจากจุดเกิดเหตุได้ให้เดินออกไปทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ส่วนใครที่ได้ยินเสียงนี้แต่ไม่สามารถลุกออกจากที่เกิดเหตุได้ให้ยกมือค่ะ สีแดง
อี อาร์ ฟ้าหลวงจาก อี เอ็ม เอส ฟ้าหลวง ขอรถ ออกเหตุเพิ่มหนึ่งคันค่ะ
เอ่อ เก้าสองว่าแปดค่ะ
คนตีของน้องนั่นน่ะ
ต้น เอากระเป๋าในกระเป๋านี่
เตรียม เตรียมเคลื่อนย้ายค่ะ
สั่งไหม ได้เหรอ
เอาคนนี้ไปก่อนเอาคนนี้ไปก่อนเดี๋ยวรถของมันนะ
เกียร์ฟ้าหลวงจาก อี เอ็ม เอส ฟ้าหลวง
อยู่นี่อ่ะ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่ ไข่ดำเดินมานี่แล้วเหรอไข่ดำเดินมา
ไข่นอนไข่ดำนอน
ไข่ดำเดินมาแล้ว
ได้ดูวะ อ๋อ มันมีก้อนแถมยางกระลูกเอาก้อนแถมยางเออ
ฟังเดินมาอีดวน ได้เหรอ คนไข้ช่วยยกหัวหน่อยกัน
ใครต้องได้ซีนหนึ่ง
หมุนมาหมุนมาหมุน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  เอาได้ออก มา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  เดี๋ยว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  มาช่วยดันข้อกูเจ็บหนึ่งสอง ยก ยกดันไป ไหล
ตอนนี้ตำรวจก็ได้มาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของจราจรนะฮะตอนนี้ผู้ป่วยก็ได้เริ่มเคลื่อนย้ายไปบางส่วนเรียบร้อยแล้วและสักครู่หนึ่งก็จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ไม่ค่อยเจ็บมากนะครับก็คือผู้ป่วยสีเขียวนี่ผู้ป่วยสีเขียวใช่ไหม โอ้โหแต่สีเขียวก็ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะเนี่ยไม่ธรรมดาซะที่ไหน นี่ก็เป็นการเคลื่อนย้ายคนไข้สีเขียวขึ้นรถของ อบต.แม่สลองในนะครับ
ไปเส้นเดิมเนาะ
โอเคตอนนี้ได้เข้ามาในโซนโรงพยาบาลแล้วนะครับคนไข้ก็จะแยกเป็นสีสีสีเขียวสีดำสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ คนไข้ที่เป็นสีแดงนะครับก็จะเข้าสู่ห้องฉุกเฉินตรงนี้นะครับข้างใน ไข้สีเหลืองเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ พี่หน่อยนี่เป็นคนไข้สีอะไรครับ
คนไข้สีเขียวค่ะ
คนไข้สีเขียวเนี่ยเป็นอาการประมาณไหนครับ
คนคนไข้สีเขียวก็คือคนไข้ที่เดินได้
เดินได้
ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
พี่กิมอันนี้โซนคนไข้สีอะไรครับ
สีดำครับ
สีดำเหรอสีดำนี่คือจะเป็นคนไข้แบบไหนเอ่ย
คนไข้ อ่าไม่หายใจแล้ว
เรามาสัมภาษณ์นักแสดงกันนะฮะเป็นยังไงนะ
แต่งหน้า
นักแสดงเป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าวันนี้สมบทบาทมากเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
ล่ำเลยยังมาตายแค่นี้
เกือบละกันปืนรถปืน